สวัสดีค่ะสำหรับผู้ติดตามช่อง Wiphavan Mam นะคะ วันนี้แหม่มก็มีอะไรดีๆมาบอกนะคะแหม่มจะมาแนะนำการทำสติกเกอร์ไลน์ง่ายๆด้วยตัวเองนะคะ ตอนนี้แหม่มกำลังรู้สึกว่าโอ้โหชอบมากเลยนะคะ เพราะว่าทำแล้วก็ใช้เองนะคะ แต่เราก็ต้องซื้อด้วยนะคะสำหรับไลน์เริ่มต้นเลยนะคะ เราก็จะเข้าไปที่สติกเกอร์ marker นะคะ ไม่แน่ใจว่าอ่านถูกหรือเปล่า เพราะว่าค่อนข้างเร็วนิดนึงนะคะ เราเข้ามาแล้ว อันนี้แหม่มจะบอกว่าแหม่มทำไปแล้วนะคะ ก็มีการจำหน่ายไปบ้างแล้ว มีหลายอย่างเลย ก็จะมีรูปน้องหมานะคะ รูปของแหม่มเองเป็นการ์ตูน แล้วก็เข้าสู่การทำสติกเกอร์ไลน์ อันนี้คือรูปต่างๆที่เราได้ขายไปแล้วนะคะ อันนี้คือจัดจำหน่ายไปแล้วนะคะ แล้วก็ยังไม่ได้รู้นะคะว่าเราจะมีรายได้เท่าไหร่ อ๋อ สำหรับอันนี้ขอโทษทีค่ะ อันนี้เป็นเวอร์ชั่นที่กำลังจะทำนะคะ แล้วก็มาเลือกรูปภาพก่อนที่เราไปโหลดเอาไว้แล้วนะคะ เราเข้ามาอยู่ที่รูปภาพ เราก็เลือกรูปที่เราชอบ แต่ระหว่างนี้เราก็ต้องคิดด้วยนะคะว่าเราจะใช้คำพูดอะไร ยกตัวอย่างเช่น อย่างรูปนี้นะคะ เป็นรูปเกี่ยวกับพระจันทร์นะคะ เราก็เริ่มด้วยการที่จะตัดก่อนละกันนะคะ เราก็ตัดในส่วนที่เราไม่ต้องการออกไปก่อน นะคะ อันนี้เราก็ตัดออกไปเลย ก็พยายามตัดให้สวยที่สุดนะคะ ในสิ่งที่ว่าอันไหนที่เราไม่ชอบนะคะ หรือว่ามันไม่เข้ากันอะไรเงี้ย เราก็ตัดออกไปนะคะ มันก็จะมีวิธีการที่จะทำอยู่ข้างล่างนะคะ ก็สังเกตนะคะว่าทำยังไงบ้าง เราก็ตัดออกไปง่ายๆเลยนะคะ ค่อยๆลบออกไปค่ะ อันนี้ก็คือใช้มือลากนะคะ เพื่อนๆ คือใช้มือลาก ลากแล้วก็ลบจุดที่เราไม่ชอบนะคะ ที่เราต้องการเอาออกไปอะค่ะ
ขั้นตอนนี้จะยากนิดนึงนะครับ เพราะว่าเราต้อง ดูขอบแล้วก็ดูพื้นผิวที่เราจะทำการตัดเนี่ยให้มันเท่ากันให้มันเสมอกัน ถ้ามันไม่เสมอกันเนี่ย เวลาเราทำสติกเกอร์ออกมาเนี่ยมันก็จะ ว้าวๆแหว่งแหว่งหน่อย <laughs> ไม่เข้ากับหน้าจอของเรานะครับอันนี้มันก็จะมีหน้านี้มันจะบอกวิธีการทำง่ายๆก็คือว่าเนี่ย ตัวดูตัวข้างล่างนะครับ มันจะมียางลบ ทั้งสองอันนะครับอันแรกมันจะเป็น ของการลบภาพพื้นผิว อันที่สองเนี่ยมันจะเป็นการเพิ่มภาพพื้นผิวที่เราสมมุติว่าเราไปโดนมันเนี่ยมันแหว่งไปเนี่ยเราสามารถที่จะเติมตรงนี้ได้โดยกดอันนี้นะครับ ส่วนไอ้ไม้กระพริบเนี่ยเขาเรียกว่าไม้วิเศษในวงการนะครับ <laughs> เขาจะทำปรับแต่งในรูปของรูปแบบของแสงและภาพให้มันสวยงามขึ้นนะครับนี่ ในนี้ก็คือการตัดแต่งเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมาวางดูใน Simulator นะครับเพื่อที่จะกำหนดระยะว่าสติกเกอร์ควรใหญ่ควรเล็กประมาณเท่าไหร่นะครับผมอันนี้ก็มาแก้ไขนิดๆหน่อยๆนะครับเนี่ยสมมุติว่าเราโดนแล้วเนี่ยเราสามารถกด undo ในการแก้ไขภาพให้เป็นปกติได้เลยนะครับ ตอนนี้เราก็มานั่งตัด ในสิ่งที่เราอยากจะเอามันออกไปนะครับ
ก็คือจะเป็นส่วน ตรงด้านตรงกลางนะคะ ระหว่างรูปของคนแล้วก็พระจันทร์ รูปของคนก็คือรูปของแหม่มเองนะคะ เป็นเอาหน้าไปใส่ ก็ทำออกมาเป็นการ์ตูนน่ารักน่ารักนะคะ แล้วก็เราก็ตัดออกไปเรื่อยๆเลย ก็คือพยายามเก็บขอบเก็บมุมให้สวยงามที่สุดนะคะ มันก็จะมีแบบวิธีการทำ ที่ ง่ายๆนะคะ เพื่อนๆก็เรียนรู้กันไปนะคะ เพราะว่าอันนี้ต้องบอกเลยว่าถ้าเราอยากทำอะไรเป็นนะเราก็ต้องเรียนรู้นะคะ แล้วก็ฝึกทำนะคะ มันก็ไม่ยากเกินความสามารถของเรา คราวนี้เราก็ตัดนะคะ ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ อันนี้เราก็ตัดไปเรื่อยๆ ก็คือตัดส่วนที่เราไม่ชอบนะคะออกไป
พยายามดูขอบนะครับเวลาขอบของตัวงานเนี่ย มันแนะนำว่ามันต้องละเอียดนิดนึงแต่เนี่ยเราใช้ในการทำในแอปในโทรศัพท์นะครับซึ่งเป็นที่ง่าย แต่ปกติแล้วเนี่ยเขาจะทำตัดขอบในกันในคอมครับผมจะเป็นโปรแกรมในคอมมันจะดูเนียนมากแต่อันนี้สำหรับ
ค่ะ เราทำ
ทำง่ายๆ
ง่ายๆแล้วก็
อยู่บ้านก็ทำได้
รวดเร็วนะคะใช่
รวดเร็ว เราก็ใช้โทรศัพท์มือถือเราในการทำนะครับผมนี่การทำเสร็จแล้วเราก็กดต่อไปแล้วมาวางภาพไว้ที่
ค่ะ
Simulator นะครับเพื่อที่เราจะทำการ พิมพ์เทคลงไป อันนี้เราจะพิมพ์ว่าอะไรครับ
อันนี้ใช่ไหมคะ อันนี้ก็ตอนแรกเนี่ยแหม่มก็คิดว่า เอ๊ะ แหม่มก็คิดไม่ออกนะคะว่า เอ๊ะ เราจะใส่คำพูดอะไรดี แหม่มก็เลยคิดว่า อ๋อ เป็นรูปพระจันทร์นะคะ ถ้าเป็นรูปพระจันทร์เราก็ต้องแบบประมาณว่า นอนหลับฝันดีนะคะ ประมาณนั้น คือข้อความเนี่ยก็แล้วแต่เพื่อนๆจะเขาเรียกอะไรนะ เหมือนออกแบบนะคะว่าจะใส่ข้อความนี้กับรูปภาพไหนให้มันแบบดูเข้ากันนะคะ อันนี้แหม่มก็เลือกเป็นว่านอนหลับฝันดีนะคะ อันนี้เราก็กำลังพิมพ์เข้าไปแล้วนะคะทุกคน ก็คือพิมพ์แล้วเราก็จัดวางดูนะคะ
ครับผม ครับในตอนนี้ถ้าเราได้เทคมาแล้วนะครับเราก็จัดวาง ตัวอักษรของเรานะครับว่าให้มันดูสวยงามอะไรพวกนี้ครับ ส่วนหน้าจอนี้มันจะบอก ของ อุปกรณ์ที่เราใช้ครับประมาณ4แบบก็คือตัวเทค แล้วก็ตัวปรับ สีนะครับ แล้วก็ตัวเพิ่มสีลดสีนะครับผมอันนี้น้องแหม่มกำลังพิมพ์ว่านอนหลับฝันดีเราก็
นะคะใช่
เราได้มาแล้ว
เราได้ข้อความที่เราต้องการแล้วนะคะ
ทีนี้เราก็มาจัดวางตัว2สังเกตดูตรงมุมล่างทางขวามือเห็นไหมครับ จะมีตัว AG อยู่ AG นี่ก็คือตัว text นะครับตัว
มุมล่างตรงนั้นซ้ายมือเปล่าเมื่อกี้
ใช่ใช่
นอนหลับฝันดีอ่ะ
ใช่ จะเป็นตัว text ที่เรา กำหนด text ว่าเราจะเอาตัวเล็กตัวใหญ่ตัวพิมพ์เล็กตัวพิมพ์ใหญ่ได้หมด
อืม
มันจะมีภาษาอังกฤษภาษาไทยแล้วก็ภาษาญี่ปุ่นได้หมดเลย ส่วนดำๆเนี่ยไอตัวดำๆเนี่ยก็คือตัวเพิ่มลดสีนะครับ เป็นตัวเพิ่มสีของ text ให้เป็นตัวตามสีที่เราต้องการสีดำสีม่วงสีอะไรพวกเนี้ย
อืม ค่ะ
นะครับ
พอเสร็จแล้วเมื่อกี้เราก็บันทึกไปแล้วนะคะ
ใช่ครับ
แล้วเราเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนเราลองเอาไปวางใน LINE ใช่ไหมคะว่าโอเคไหมสวยไหมถ้าเราถูกใจแล้วเราก็บันทึกเรียบร้อยใช่
บันทึกได้เลย นี่
อันนี้แบบโชว์ให้ดูนะคะว่า คุณนัทเขาทำไปกี่เวอร์ชันแล้ว เขาทำไปกี่เวอร์ชันแล้วเขาทำไปกี่รูปแล้วนะคะก็มีเยอะเลยนะคะอันนี้ก็ไปทำวิธีเหมือนเดิมเลยที่แจ้งไปเมื่อสักครู่ก็คือแบบว่าไปเอาไปดาวน์โหลดรูปมาใช่ไหมคะเอาหน้าของเราไปใส่อันนี้เป็นขั้นตอนอีกขั้นตอนหนึ่งนะคะแล้วเราก็มีรูปภาพตามที่เราต้องการ
ส่วนมากรูปภาพเนี่ยเราจะใช้รูปไหนก็ได้นะครับเป็นรูป ของในแกลเลอรี่เราเลยก็ได้หรือรูปเป็นรูปตุ๊กตุนที่เราไปถ่ายมาอย่างเงี้ยเราสามารถทำได้หมดเลย
อืม
สมมุติว่าเราอยากได้ตู้รูปน่ารักน่ารักเนี่ยเราไปถ่ายมาแล้วเราก็มาตัดแบบที่สอนไปเนี่ยเราก็จะได้สติกเกอร์มาใช้งานแล้วนะครับ
ค่ะหมายถึงว่าตัดรูปภาพก็ได้ใช่ไหมคะหมายถึงว่าสมมุติเราถ่ายรูปภาพที่วิวเนี่ยเราก็เอารูปตัวของเราเนี่ยมาใส่เหมือนเดิมใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่ครับ
อ๋อแล้วก็ใส่ตัวหนังสือตัดรูปภาพออกไปอันนี้คือเขาทำเป็นคุณนัทเขาทำเป็นแบบว่าเหมือนการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เอาหน้าของเราไปทำเป็นการ์ตูน อันนี้มันต้องอยู่ในแอปอะไรคะที่ว่ามันทำเป็นการ์ตูนได้อะ
ใช่ครับ อันนี้แอป ที่เป็นรูปการ์ตูนอะไรพวกเนี้ยมันจะมีอยู่ใน พวกแอปของPlay Store นะครับไป
อืม
เปิดดูได้เลยมันมีให้เลือกหลายหลายแบบนะครับสวยๆและน่ารัก
อืม
ทั้งนั้นนะครับ
ค่ะ คราวนี้รูปภาพเนี้ยพอดีว่าแหม่มก็มาดูว่าเฮ้ย รูปนี้รักษาสุขภาพด้วยนะคะอันนี้คือผู้ชายอะเขาจะไม่ค่อยเก่งเรื่องค่ะคะใช่ไหมคะแหม่มก็เลยแบบว่าอุ๊ยไม่ได้นะคะมันต้องลบไม้เอกออกนะคะคราวนี้เราก็มาลบออกแล้วเราก็คราวนี้พอลบไปแล้วเมื่อกี้รู้สึกว่านะมันแหว่งไปนิดหนึ่งเราสังเกตแล้วเราก็มาทำใหม่นะคะก็มาแก้ไขใหม่ตรงนี้ก็เอาให้แบบสวยงามให้ได้เลย
วิธีแก้ไขเทคนะครับก็คือเหมือนเริ่มต้นเลยแค่เราเปิดรูปภาพนี้ขึ้นมานะครับ ในโปรแกรมนะครับแล้วก็ทำการ ยางลบลบคำผิดพลาดที่เราพิมพ์ไปผิดนะครับ
ยางลบตรงไหนคะ
ยางลบเนี่ยสีเขียวเนี่ยครับ
สีเขียวใช่ไหมอืม
ใช่ครับ แล้วก็ทำในรูปแบบย้อนกลับเหมือนเดิมครับกดเทคเลยแล้วก็พิมพ์ข้อความที่เราพิมพ์ผิดไปเพื่อแก้ไขนี่อย่างนี้ผมพิมพ์ไปโดนเมื่อกี้ลบไม้เอกไปแล้วไปโดนนะออกไปแล้วก็เพิ่มใหม่ได้แล้วก็พิมพ์คำว่านะแล้วก็เราดูสีด้วยนะครับว่าเราอยากได้สีอะไรแต่เบื้องต้นอันนี้
ค่ะ
เราอยากได้สีที่มันเหมือนที่เราทำนะครับเราก็ดูซิว่าเทคเรามีตัวไหนมั่งที่มันเหมือนกันนะครับเราก็กดเทคแล้วก็กดตรงสีเราก็กดตรงเลือกค้นหาสีแล้วก็มาเทียบสีกันว่า สีนี้ดี มันจะเหมือนกันหรือเปล่าอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ถ้าพอเขาเรียกอะไร เมื่อกี้เราเลือกสีเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เรากำลังเลือกสีโอเคลงตัวแล้ว แล้วก็ขนาดเมื่อกี้รู้สึกว่าใหญ่ไป แล้วก็ปรับขนาดให้พอดีอะพอปรับขนาดเสร็จแล้วรู้สึกว่าโอเคถูกใจแล้วนะคะ ก็บันทึกได้เลยค่ะ นี่ก็เสร็จแล้วเรียบร้อย คราวนี้เราก็มาดูอีกตัวหนึ่งนะคะ อันนี้คือเป็นรูปที่เราตัดไว้แล้ว แต่ยังไม่ได้ใส่ข้อความใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ ยังไม่ใส่ข้อความเราก็มาดูว่าเราจะเลือก
เพราะว่า
ข้อความไหนดีเนี่ย
ค่ะ ก็คือที่ยังไม่ได้ใส่ข้อความเพราะว่าคิดไม่ออกนะคะ เราก็เว้นไว้ก่อน
<laughs>
หมายถึงว่า แต่ว่าเราแบบเหมือนว่าชอบรูปนี้ เราก็เลยตัดเอาไว้ก่อนนะคะ คราวนี้รูปเนี้ยเป็นรูปเหมือนแบบไปลอยกระทงใช่ไหมคะ ตอนแรกแบบก็คิดว่าเอ้ยเราจะใส่ข้อความแบบเกี่ยวกับลอยกระทงไหม มันจะนานไปหรือเปล่า แต่ว่าในเมื่อรูปนี้คือมันทำเป็น อันอื่นไม่ได้เลย เพราะว่าในรูปเขาถือกระทงใช่ไหมคะเราก็เลยเอาเป็นคำพูดง่ายๆเลยก็คือสุขสันต์วันลอยกระทงนะคะ เราก็ใส่เลยเหมือนทำไว้เล่นล่วงหน้าเลยละกันนะคะสำหรับคนที่ซื้อสติกเกอร์ชุดนี้ไปนะคะ เราก็ใช้คำว่าสุขสันต์วันลอยกระทงค่ะ แค่นั้นเอง อันนี้คือเอาง่ายๆเลยคิดอะไรไม่ออกก็แบบเอาตามที่เราคุ้นเคยที่เคย พูดบ่อยๆนะคะ แล้วก็มาจัดว่าเราจะพิมพ์แบบ ยังไงนะคะ หมายถึงว่าจัดฟอนต์เหรอ เขาเรียกฟอนต์นะ
ใช่จัดฟอนต์
จัดฟอนต์ว่าเราจะพิมพ์ยังไงแบบไหน
อันนี้ก็คือตามใจชอบเลยนะครับว่าเราจะวางตัวอักษรไว้ตรงไหนมุมไหนเนี่ยก็แล้วแต่เราได้เลย
อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็สีก็แล้วแต่เราเลือกเลยนะครับ ว่าเราจะเอาสีไหนแต่ ในเนี้ยที่อธิบายก็คือว่าเราอยากได้สีตามรูปภาพของเราเราก็คือใช้หลอดสีในการดูดสีของรูปภาพมาใส่ในตัวเทคของเราเลยอย่างเงี้ยครับมันก็จะได้สีเหมือนกับพระจันทร์เลยสวยมาก
ค่ะ อืมสีเหมือนในภาพ โอเค อันนี้สวยมากเลย แล้วเราถูกใจเสร็จปุ๊บก็บันทึกนะคะ เหมือนเดิม ทำวิธีการเดิม ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นรูปนี้ที่ตัดมาแล้วนะคะ ก็ตอนแรกก็เขาเรียกว่าอะไรนะ ยังคิดคำไม่ออกเหมือนกัน คิดคำแบบไม่ออกว่า เอ๊ะ ใส่อะไรดี คราวนี้ แต่งตัวสไตล์นี้ก็ต้องเป็นลักษณะที่แบบว่าโอเคพร้อมลุยนะคะแหม่มก็เลยเลือกคำว่าพร้อมลุยค่ะนะคะ ประมาณนี้นะคะ เราก็พิมพ์เข้าไปว่าพร้อมลุยค่ะ ตอนนี้เราก็ลองดูก่อนว่ารูปนี้แบบพอไปอยู่ที่ไลน์จริงๆจะเล็กจะใหญ่หรือว่าอะไรเกินไปไหม เป็นขั้นตอนของการใส่ข้อความนะคะ ก็เป็นข้อความง่ายๆเลยค่ะ คือข้อความเนี่ยจะบอกว่าถ้าเราทำหลายๆตัวหลายๆเวอร์ชันนะบางทีเราก็คิดไม่ออกนะคะ เราก็พยายามคิดนะคะว่าเราใช้คำพูดอะไรบ่อยที่สุด หรือถ้าเกิดเพื่อนๆที่เขามาซื้อมาโหลดสติกเกอร์เราไปเนี่ย โดยส่วนใหญ่เนี่ยเขาใช้คำพูดอะไรเราก็เอามาใส่นะคะ เพื่อให้โดนใจให้ตรงใจกับคนที่ซื้อสติกเกอร์ของเรานะคะ อันนี้แหม่มก็ใส่คำว่าพร้อมลุยค่ะ แล้วก็พยายามเลือกดูสิคะว่า มันจะต้องจัดยังไงถึงจะสวย
ฟอนต์ในรูปแบบไหนก็ตามใจเรานะครับว่าเราชอบรูปแบบไหน
ค่ะ
นะครับ
อือฮึ
มันจะมีให้เลือกหลากหลายเลยมากมายแล้วก็ ดูว่าอันไหนเหมาะกับรูปของเรานะครับเราก็เลือกอันนั้น ส่วนฟอนต์เนี่ยสามารถทำเพิ่มได้ตลอดเวลานะครับมาสมมุติว่าเราไม่จำเป็นต้อง พิมพ์แค่ 2-3 ประโยคเราสามารถที่พิมพ์เยอะๆแยะใส่เต็มได้หมดนะครับ
ค่ะ แต่คราวนี้ถ้าแบบบางทีใส่มากไปมันก็ดูแบบรกเนาะ
วุ่นวาย
ดูวุ่นวายแบบเหมือนดูรกเกินไปอะไรเงี้ยอันนี้เราใส่เป็นพร้อมลุยนะคะ แล้วพร้อมลุยค่ะ แล้วรู้สึกว่าเหมือนแบบก็อยากจะได้แบบเป็นอะไรนะ เป็นประดับนิดหน่อยนะคะ เราก็เลยไปเอา อะไรนะ
สติกเกอร์ที่เขาให้มาในแอปนะครับตรงนี้อาจจะมีอยู่แล้วมีให้เลือกอยู่แล้วมัน
จะมีอยู่แล้วเยอะแยะเลยใช่ ค่ะ
จะเขียนบอกไว้ในเมนูอยู่แล้วครับอันนี้สามารถที่เลือกได้แต่ว่า
อือฮึ
มันก็ จะสุดน่ารักน่ารักแล้วแต่เรา
น่ารักๆแล้วแต่ ชอบแบบไหนก็ใส่เข้าไปเลย อันนี้ก็พอใจแล้ว พอใจเสร็จปุ๊บเราก็บันทึกนะคะ บันทึกเสร็จแล้วก็เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าอันนี้นะคะก็ยังไม่ได้ทำให้ครบทั้ง 40 ตัวนะคะ เพราะว่า 40 รูปนะคะ เพราะว่าเราต้องใช้เวลา แล้วก็เราก็ต้องคิดด้วยว่าเราจะใช้คำพูดอะไรดีนะคะ ตอนนี้ก็คิดไม่ออกแล้วก็เว้นไว้ก่อน
อันนี้จะมาเปิดให้ดูสักตัวอย่างหนึ่งง่ายๆนะครับสวัสดีทุกวันอันนี้ผมสร้างไปแล้วนะครับนี่ง่ายๆเลยจำหน่ายแล้ว
ค่ะอันนี้จำหน่ายแล้วใช่ไหม อืม
ง่ายๆที่เราทำเป็นตัวอักษรก็ได้ถ้าเราไม่มีรูปจริงๆเราก็ทำเป็นตัวอักษรแบบนี้ได้เลยนะครับง่ายมาก
ค่ะ ใช่ สวยมากด้วยนะ เพราะว่าเป็นสีสันแล้วก็แบบเหมือนเอาไว้ทักทายนะคะทักทายครอบครัว
ทักทาย
ทักทายเพื่อนๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่สำคัญเราจะได้ไม่ลืมวันด้วยไงคะ <laughs> จะได้ไม่ลืมวัน อันนี้เป็นสติกเกอร์อะไรคะ
อันนี้ก็ที่ทำครับ
อา
เป็นรูปสติกเกอร์ที่น้องหมาน่ารักน่ารักที่เราคิดว่ามันสวยแล้วเอามาทำสติกเกอร์ได้อะครับผม
ค่ะ ค่ะ
ผมก็เลยทำจำหน่ายไปแล้วอันนี้เลยคือรอพิจารณาอยู่นะครับ
รอพิจารณาใช่ไหมคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบรูปน้องหมานะคะ น่ารักน่ารัก แล้วก็แบบใส่คำพูดเข้าไปนะคะ แบบเอาเป็นว่าแค่ดูรูปน้องหมาก็รู้สึกว่าน่ารักแล้วอะนะคะ อันนี้ยกตัวอย่างเลยนะ
<chuckles>
ถ้าพี่ไม่ได้โสดใจดีหน้าเด็กสเปคเธอปะล่ะนะคะ
<chuckles>
ถ้าคุณลองเอามือแตะที่หัวคุณจะรู้ว่ามีผมอยู่ใกล้ๆ
เพราะผมอยู่ขั้นอยู่
<laughs> ใช่
<chuckles>
ใช่ค่ะ ไม่มีหรอกรถเบนซ์มีแต่ซาเล้งจะขี่ด้วยกันไหมนะคะ
นี
ขี่ด้วยกันไหม
่เราสามารถทำแบบนี้ได้นะครับ
อยากบอกว่าอะไรนะไม่ทันแล้วนะคะ
<chuckles>
อันนั้นจบไปแล้ว
<chuckles>
อยากบอกว่าโสดแต่ก็กลัวคนโปรดจะกดเอาบางทีเนี่ยอาจจะพิมพ์ผิดหรืออะไรเงี้ยก็แก้ไขได้ไหมอันเนี้ย
แก้ไขได้ในเมื่ออนุมัติแล้วอะครับเราสามารถแก้ไขได้
ค่ะ ถ้าเขาอนุมัติหมายถึงว่าพอเราทำเสร็จแล้วเรายื่นจำหน่ายไปแล้วเราอยากแก้ไขเราก็สามารถแก้ไขได้เช่นเดียวกันนะคะ
ใช่ครับแล้วก็ขอพิจารณาอนุมัติใหม่
ค่ะแต่ระหว่างเขาเรียกว่าอะไรนะแต่ระหว่างที่พิจารณาอยู่เนี่ยเราแก้ไขไม่ได้แล้ว
ไม่ควรแก้ไขครับเพราะว่ามันจะขัดเวลาเขาอนุมัติ
ที่เขากำลังพิจารณานะคะ
ใช่ครับ
โอเค อันนี้ก็จะเป็นแบบเวอร์ชั่นน้องหมาหลากหลายเลย หลากหลายสายพันธุ์แล้วกันนะคะ หลากหลายสายพันธุ์ อันนี้เป็นสติกเกอร์ที่รอจำหน่ายกำลังพิจารณาอยู่ แล้วก็เราก็ทำไปกี่เวอร์ชันละเยอะเลยนะ อันนี้เป็นสติกเกอร์รูปของแหม่มเองนะคะ
อันนี้จำหน่ายแล้ว
ใช่ โจทย์ของแหม่มก็คือบอกคุณนัทว่าแหม่มอะทำงานนะคะ แล้วก็คำพูดในงานเนี่ยต้องใช้คำพูดอะไรบ่อยที่สุด เราก็เลยคิดออกมานะคะว่าโอเค แบบนี้เลย เพราะเราพูดประจำอยู่แล้วนะคะ เป็นคำพูดที่เกี่ยวกับการทำงาน นะคะ แล้วก็โอ้โหน่ารักนะคะ มีชุดหลากหลายเลยนะคะ นี่ก็เลื่อนให้เพื่อนๆดูก่อนนะคะ เผื่อเพื่อนๆแบบอยากจะทำเวอร์ชั่นแบบนี้ก็ได้ เป็นการ์ตูนน่ารักน่ารักนะคะ หรือจะเอารูปถ่ายของตัวเองมาทำก็ได้เหมือนกัน นี่ก็จะเป็นเกี่ยวกับงานนะคะ คือเหมือนเราดูแล้วเราอมยิ้มเลยอะค่ะ ใช่ เราอมยิ้มเลยอะกับสติกเกอร์ อันนี้ก็จบแล้วนะคะ รู้สึกว่าสติกเกอร์นี้ของแหม่มจะมี 40 รูปนะคะ 40 รูปภาพด้วยกัน ต่อไปจะเป็นเฉาก๊วยอินดี้เวอร์ชัน2นะคะ อันนี้ก็จะเป็นรูปน้องหมานะคะ น่ารักมาก
อันนี้เปิดจำหน่ายแล้วนะครับใครชอบหรือใครอยากได้ก็ไปซื้อกันได้นะครับที่
ไปโหลดได้เลย
ได้โหลดได้เลยตอนนี้ขึ้นแล้วครับอยู่ใน
นะคะ
LINE สติกเกอร์แล้ว
ค่ะ เป็นเฉาก๊วยอินดี้นะคะเป็น
พิมพ์คำว่าเฉาก๊วยอินดี้2ก็จะขึ้นมาเลยครับ
ใช่ เนี่ยค่ะ มีรูป มีหน้าแบบเนี้ยไม่เหมือนใคร น่ารักมากนะคะ อันนี้เป็นน้องหมาแบบที่เขาทำอะไรนะ เขาทำปฏิกิริยาแบบนี้เลยนะ แต่ว่าเราก็เอามาใส่นะคะ ก็ทำให้แบบน่ารัก อันนี้เป็นเวอร์ชั่นแรกเลย เฉาก๊วยมองบนนะคะ อันนี้น้องเฉาก๊วยแบบ อันนี้คือเป็นรูปภาพที่เขาแบบทำแบบนี้อยู่แล้ว เราไม่ได้มาแต่งอะไรนะคะ แค่ใส่ตัวหนังสือเข้าไปให้เหมาะกับรูปเท่านั้นเอง อันนี้ก็เป็นเวอร์ชั่นแรกเลยที่ทำจำหน่าย อันนี้จำหน่ายแล้วนะคะ เฉาก๊วยอินดี้ เพื่อนๆสนใจไปโหลดได้เลยนะ อันนี้เป็นรูปของคุณนัทนะคะ ที่เขา
<laughs> ยังไม่เสร็จครับ <chuckles>
เป็นรูปของคนที่เขาเรียกอะไรทำลาย แต่ว่ายังไม่เสร็จเรียบร้อย อันนี้ของแหม่มเองนะคะ เป็นสติกเกอร์ไลน์รูปแรกเลยที่ทำนะคะ
ใช่ครับอันนี้จะใช้รูปในแกลเลอรี่ทำเลยนะครับไม่ได้แต่งภาพอะไรแค่เอารูปมาตัดแต่งแล้วก็เขียนตัวอักษรเข้าไปได้เลยอันนี้ก็ใช้ได้แล้วนะครับง่ายๆ
ค่ะ ง่ายๆเลยเนาะ ก็เป็นรูปภาพของเราเอง หรือว่ารูปภาพครอบครัวอะไรได้หมดนะคะ อันนี้เป็นเวอร์2นะคะ เวอร์ชัน2ที่ว่ากำลังจะจัดจำหน่ายนะคะ ยังทำไม่ครบเลย อันนี้เราจะทำ 40 รูปนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็ทำเพิ่มให้เพื่อนๆดูอีกนะคะ เผื่อใครอาจจะลืมนะคะ แบบว่าเอ้ยตามไม่ทันเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็จะเป็นแบบว่ารูปภาพที่เราชอบนะคะ ก็มาลองเลือกดูนะคะ อันนี้แหม่มก็เล็งๆไว้ว่าเอารูปคู่ดีกว่านะคะ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นรูปคู่นะ เมื่อกี้เลือกไว้ รูปอันนี้ได้ไหม ได้ทำยัง ยัง เมื่อกี้ยังนะคะ รูปนี้ หรือว่าเราทำไปแล้ว
ยังไม่ได้ทำ
ยังใช่ไหม ยังไม่ได้ทำ เพราะว่ารูปมีแต่น่ารัก ไม่รู้จะเอารูปไหน เลือกไม่ถูก <laughs> อันนี้เราก็มาเลือกรูปอีกครั้งหนึ่งนะคะ
อืม
เลือกรูปอีกครั้งหนึ่งก็เอาให้แบบเลือกรูปอะไม่ยาก แต่ว่าคิดคำพูดอะยากกว่า เราต้องคิดคำพูดให้เหมาะกับรูปภาพที่เราจะเลือก ได้แล้ว ได้รูปที่ต้องการแล้วนะคะ ก็คือเป็นรูปของแหม่มกับคุณนัทนะคะ ถือกระเป๋าแบบนี้ก็ต้องไปเที่ยวเลยอะ
อืม อันนี้ก็ทำเหมือนเดิมนะครับคือเปิดโปรแกรมมาแล้วก็ลากเส้นให้
อย่างเดียว ค่ะ
ทางโปรแกรมตัดรูปให้เราก่อนนะครับเขาจะตัดให้เราคร่าวๆนะครับแล้วเราก็จะมาลบเองใน
ค่ะ
ส่วนที่เราไม่ต้องการนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็ทำเหมือนเดิมนะครับก็คือจับรูปภาพหลักก่อนแล้วก็เราค่อยๆลบในสิ่งที่เราไม่ต้องการออกไป จะเห็นที่เมนูนะครับมันมียางลบอยู่เห็นไหมครับสองอันนะครับสีเขียวที่ขึ้นอยู่นี้ก็คือกดลบนะครับ ส่วนสีขาวเนี่ยถ้าเราสมมุติว่าเราไปโดนเนื้องานนะโดนเนื้องานสมมุติว่าไปโดนรองเท้าเนี่ย นิดนึงแล้วเราอยากจะ undo กลับมาเราก็กดตัวสีขาวเพื่อที่จะ undo กลับมานะครับรูปภาพก็จะกลับมาเหมือนเดิม
ก็คือไปเติมให้เต็มนะคะ
แก้ไขครับเป็นตัวแก้ไข
แก้ไขไปเติมให้เต็มในส่วนที่แบบเราตัดเยอะเกินไปไม่สวยอะไรเงี้ยนะคะ
ตัดพลาด <chuckles> ใช่ครับ
อันนี้ก็พยายามตัดให้เนียนที่สุดนะคะ บางทีรองเท้าอาจจะแหว่งไปนิดหรือเปล่า แต่ว่าไม่ได้ไม่เป็นไรสามารถใช้ได้ อันนี้คือดู อันนี้เราก็ตัดไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
ตัดไปเรื่อยๆ
ตัดไปเรื่อยๆในภาพที่เราอยากจะเอาออกอะครับผมในเห็นที่สี่เหลี่ยมมุมทางด้านขวาไหม นั่นคือระยะในการตัดสมมุติว่ามันเข้าไปเล็กเล็กๆอ่ะจุดเล็กๆเนี่ยเราก็ดูใช้ดูไอ้ตรงนี้เอานะครับเพื่อที่จะกำหนดระยะในจุดตัดให้ได้ใกล้เคียงที่สุด
ค่ะ
นะครับเพื่อที่จะได้รูปออกมาสวย
อืม ค่ะ
ครับ
ก็คือตัดส่วนที่เราไม่ต้องการออกไปให้มากที่สุดนะคะพยายามตัดเพราะไม่งั้นเนี่ยถ้าเกิดเราตัดแบบไม่เนียนอะมันก็จะเป็นรูปที่ว่าเอาไปใช้กับสติกเกอร์เลยก็จะไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไร
ไม่ค่อยสมบูรณ์แต่โปรแกรมนี้โปรแกรมที่ LINE ให้มาเนี่ยจะดีหน่อยนะครับสมมุติว่าเราตัดขอบไปแล้วเนี่ยทางโปรแกรมจะทำการแก้ไขภาพให้เราอัตโนมัติก็คือ จะทำการเบลอของขอบของที่เราตัดนะให้เนียนที่สุด
อืม ค่ะ
ที่จะใช้ในโปรแกรมของสติกเกอร์ครับผมได้อันนี้เราเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องกลัวเลยสมมุติว่าเราเห็นเส้นที่มันผิดพลาดนิดๆหน่อยๆ
อะฮะ ค่ะ
สามารถปล่อยผ่านได้เลยเพราะว่าโปรแกรมตัวนี้จะเป็นโปรแกรม AI ในการช่วยเราอีกแรงหนึ่งในการตัดรูปภาพให้ดูเนียนเราก็แค่ช่วยทางโปรแกรมในรูปส่วนเกินนะครับให้ได้เหลือน้อยที่สุด นะครับ
อือฮึ อันนี้เราก็ตัดอีกส่วนหนึ่งนะคะ ตัดออกไปนิดหน่อย
อันนี้ตามความต้องการเลยนะครับว่าจะตัดส่วนไหนอันนี้ผมเห็นว่ามันควรที่จะมีช่องว่างนิดนึงตรงนี้เราก็ทำการตัดเอาแต่ความจริงเนี่ยสามารถปล่อยทิ้งไว้ได้มันก็จะสวย
ค่ะ อืมเหมือนเป็นวิวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
เหมือนเป็นวิว ครับ
ถ้าเป็นวิวหรือว่ามีน้องหม่งน้องหมาอย่างเงี้ยเราแบบไม่ต้องการจะตัดออกอย่างเราก็เก็บเอาไว้อย่างนี้เราก็ไม่ได้ตัดกระเป๋าไม่ได้ตัดน้องหมานะคะแล้วเราก็ลองเอามาไว้ที่หน้า LINE หน้าแชต LINE ดูก่อนแล้วก็มาใส่ข้อความ
อันนี้จะใส่ว่าอะไรดีครับ
ถ้าเห็นแบบนี้ใช่ไหมคะก็ต้องบอกว่าไปเที่ยวกันไหมนะคะเออแค่นั้น
<laughs> ไปเที่ยวทิปใช่ไหมครับช่วงนี้
อาใช่ๆต้องไปเที่ยวทิพย์นะคะเพื่อนๆทุกคนแต่ว่ารู้สึกไปเที่ยวทิพย์แหม่มทำไปแล้วในรูปก่อนนะคะอันนี้เราก็เลยจะต้องเป็นคำว่าไปเที่ยวกันไหมนะคะคำว่าไหมเนี่ยเราก็ต้องเปลี่ยนนะคะอันนี้คือไปเที่ยวกันไหม
<laughs>
นะคะแต่ว่าเราต้องการเป็นไปเที่ยวกันไหมเราก็เปลี่ยนไหมนะคะเป็นไหมนะคะเพื่อนๆนะคะแล้วก็เราก็มาจัดตัวหนังสืออะไรเหมือนเดิมแก้ไขข้อความที่เราต้องการ นะคะแก้ไขข้อความที่เราต้องการแล้วก็ พิมพ์ให้ถูกแล้วก็ ปรับเขาเรียกอะไรปรับฟอนต์ใช่ไหมปรับฟอนต์แล้วก็
ฟอนต์
จัดสีที่เราชอบนะคะ นี่เราก็กำลังดูตำแหน่งที่ว่าจะใส่ตัวหนังสือเข้าไปแล้วก็เอ๊ะเราจะเอาสีอะไรดีนะคะ
อืมใช่
ก็คือเลือกสี
อันนี้คือการใช้ตัวหลอดดูดสีนะครับดูดไปที่เนื้องานเลยเพื่อที่จะให้ตัวอักษรเราอะเข้ากับเนื้องานมากที่สุด
ค่ะ อือฮึ
อันนี้เราก็เทียบดูพอเปิดหน้าลายจริงๆแล้วมัน
อาจจะซีดไปไหม
ซีดไปเราก็มาทำการแก้ไขใหม่นะครับ
ใช่ ค่ะ
เราก็เทียบสีจนกว่าจะได้สีที่ตัวเทคที่เราต้องการเพราะว่า ในหลักการจริงๆแล้วหน้าจอไลน์ส่วนมากจะเป็นสีฟ้าถ้าเป็นหลักนะครับเราก็ต้องหาสีของตัวอักษรที่มันไม่กลมกลืนกับหน้าจอไปถ้าว่ากลมกลืนไปเราก็จะมองไม่เห็นตัวเทคที่เราวางไว้นะครับ
ค่ะ อือฮึ อืม ค่ะ อือฮึ
อันนี้ก็เรามาเทียบสีกันดู
ใช่ อันนี้สียังไม่ลงตัว
แต่ปกติแล้วอ่ะเราใช้สีแจ๊ดแจ๊ดแจ่มแจ่มไปเลยก็สีแดง สีเหลืองสีเขียวนะครับ
ก็สวยนะคะแจ่มดี
แจ่มเลยแล้ว
อืม
เราก็จะมองเห็นสีเราด้วยนะครับ
ค่ะ อันนี้เราถูกใจแล้วใช่ไหมคะเนี่ย กดบันทึกไปแล้วนะคะ
ใช่
ก็ได้เพิ่มมาอีกหนึ่งรูปแล้วนะคะ แล้วเราก็มาไล่ดูซิว่า เอ้ย เราทำไปกี่รูปแล้วนะคะ เหลืออีกกี่รูป เราก็มาเริ่มต้นการใช้รูปจากอัลบั้มอีกนะคะ ก็มาเลือกรูปที่เราโหลดเอาไว้ ถ้าเราจะทำเพิ่ม
ครับผม โปรแกรมนี้นะครับก็มันจะทำให้ขายได้นะครับในเวอร์ชัน8รูป นะครับ14รูป
ค่ะ ค่ะ
18รูปนะครับแล้ว
14 หรือว่า 16 นะคะ
10 14ได้16 ได้แล้วก็ 18ได้แล้วก็ 40ได้ครับ
เหรออ๋อ ค่ะ แล้วราคาเราเป็นคนกำหนดหรือว่าไง
ราคาเราเป็นคนกำหนดครับจะมีต่ำสุด30บาท
ค่ะ ค่ะ
60บาท
อือฮึ
150แพงสุดเท่าไหร่ครับ ที่เราจะใส่
แพงสุดเหรอ ไม่แน่ใจนะ แต่ว่าเราขาย
180ครับ
แต่เราคงไม่ได้ขายขนาดนั้นนะ เพราะว่าก่อนที่เพื่อนๆจะซื้ออะ แบบต้องซื้อก่อนนะคะ เราต้องซื้อเอง เราก็เลือกรูปมาอีกรูปหนึ่งนะคะ ทำให้เพื่อนๆดูนะคะ รูปนี้เขาบอกว่า I love my job นะคะ ก็คือเหมือนแบบว่าเกี่ยวกับงานนะคะ แบบก็เลยไม่คิดอะไรไม่ออกเป็น working woman ไปเลยละกันนะคะ เอาเป็น working woman นะคะ
<laughs>
ก็
ผู้หญิงลุยงานใช่ไหมครับ
ใช่ เป็นผู้หญิงทำงานนะคะ
<laughs> ทำงาน
แล้วก็ก่อนหน้านี้เราใช้รูปwork from home ไปแล้ว แต่ตอนนี้ก็เป็นแบบทำงานนะคะ
ถ้าเป็นรูปสติกเกอร์แบบนี้เราไม่ต้องทำการแก้ไขก็ได้ครับก็วางรูปไปเลยแล้วเราก็มาคิดตัวเทคเอาว่าเราจะใส่อะไรไปพอรูปอย่างนี้เป็นรูปการ์ตูนอยู่แล้ว
ใช่ ข้อความ ค่ะ
นะครับมีความสวยงามมีความคมชัดอยู่แล้วเราสามารถใส่ข้อความไปได้เลย
ค่ะ ก็คือ ฉากอะไรบางทีไม่ต้องเอาออกก็ได้นะคะ แบ็กกราวด์ข้างหลังไม่ต้องออกก็ได้ อันนี้เราก็จะพิมพ์คำว่า working woman นะคะ แปลว่าผู้หญิงทำงานนะคะ เพราะว่าให้เข้ากับรูปภาพการ์ตูน ก็ใส่เข้าไปเลย อันนี้เราจะใส่แบบอักษรตัวเล็กตัวใหญ่อะไรได้หมดเลยนะคะ แหม่มก็พิมพ์เป็นอักษรตัวเล็ก working woman แล้วก็เลือกสีให้เข้ากับ เขาเรียกอะไรนะ เลือกสีให้เข้ากับ ตัวอักษรแรกที่มากับการ์ตูนนะคะ
อืม หลักการนี้ก็ที่บอกอะครับก็คือว่าเราอยากได้สีตามอักษรของสีพื้นงานที่เราเลือกมาเนี่ยครับผม
ค่ะ
เราก็จะกดไปที่หลอดดูดสีนะครับหลอดดูดสี ก็คือมันจะอยู่ตรง สีดำๆที่เห็นตรงกลางนะครับ
อือฮึ
นั่นคือสีนะครับเราก็กดไปเลยกดไปตรงกลางเนี่ยเราก็กดตรงหลอดดูสีแล้วก็เลื่อนหาสีที่เราต้องการนะครับเมื่อเจอสี
ค่ะ
ที่เราต้องการแล้วเรากดถูกเครื่องหมายถูกได้เลยนะครับ
ค่ะ อันนี้เสร็จแล้วก็กดต่อไปแล้วก็มาลองดูว่าสวยไหมใช้ได้หรือเปล่านะคะ ถ้าใช้ได้แล้วเราก็กดบันทึก ก็เป็นอันว่าจบละ1ตัวนะคะได้อีกรูปหนึ่งนะคะอันนี้เป็นน้องแหม่มสวัสดีเวอร์ชัน2นะคะเวอร์ชันแรกเนี่ยจะจำหน่ายไปแล้วนะคะแหม่มโหลดมาใช้แล้วนะคะก็โอ้โหใช้ได้แบบตรงกับงานที่เราทำมากๆเลยนะคะ
บอกเพื่อนๆสามารถโหลดได้นะครับเพราะว่าเป็นภาพการ์ตูน
ใช
เพื่อนๆสามารถเอามาใช้ได้เลย
่ ใช่ใช้ในการทำงานเป็นรูปการ์ตูนอยู่แล้วนะคะ รูปการ์ตูนก็แบบไม่ได้เจาะจงว่าแบบเป็นหน้าของใครเนาะก็เหมือนแบบเราวาดการ์ตูนขึ้นมาแต่นี่คือเราทำเอาหน้าของเราไปใส่กับการ์ตูนนะคะแล้วก็มีหลากหลายชุดสวยๆทั้งนั้นเลยอันนี้ผมก็กำลังจะลองเปิดดูอีกนะคะว่า เหลือไอ้เวอร์ชันไหนบ้างที่เราทำไปแล้วนะคะเพื่อตรวจสอบว่าเราทำไปกี่เวอร์ชันแล้วอันนี้ไม่ได้แนะนำจนถึงเขาเรียกว่าอะไรนะไม่ได้แนะนำจนถึงขั้นตอนจัดจำหน่ายนะคะแต่ว่าเพื่อนๆก็สามารถ